สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ ผมไกรไกรณรงค์ผู้ผลิตรายการช่องเพื่อนหนุนใจ ขอขอบพระคุณ ผู้ชมผู้ฟังผู้สนับสนุนรายการ สมาชิกเพื่อนหนุนใจทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำให้การเผยแพร่การฟื้นคืนสู่สุขภาวะ สุขภาพจิตดีๆ จิตวิทยาการพัฒนาตัวเองและการฟื้นฟูผู้ที่อยู่กับอาการจิตเวชนั้น ปัจจุบันมีผู้รับชมกว่า 600,000 ครั้งหรือ 600,000 วิวแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากว่าขอให้แปลความทุกข์ที่ทนเก็บไว้นะครับ ให้เป็นพลัง เอาความผิดหวังเป็นเครื่องทดสอบนะครับ พิสูจน์กำลังใจ เอาความแพ้ให้มันช่วยเตือน ให้ระวังไว้ และวันนั้นก็คงไม่ไกลไปกว่า จะก้าวไปหามันนะครับ ขอยืนเคียงข้างนะครับ ยินดีที่จะรับฟังโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และร่วมแบ่งปันการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ และหาเป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันแล้วทำให้มันเป็นจริงนะครับ ขอพลังความดีงามของพวกเราทุกคนรวมกันแล้ว หนุนส่งให้ผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรคนะครับ แล้วก็มีความสุขสดชื่น มีความสำเร็จในสิ่งดีงามที่ได้มุ่งหมายไว้ทุกคนครับ สวัสดีมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ